มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าบู๊ยพี่น้อง โอ้ยพี่น้องพี่น้อง อันนี้ของแท้ของแท้ เฮ้ย แปะสะนี่แสบแห้ง
พี่น้องอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วบู๊ย
ของแท้จ้าของแท้
อืมจ้ะ
โอ้
อ๋อพี่น้อง
ไปไงครับผม
แปะสะ
เสียครับแก
แปะสะแปะสะ
เอาครับพี่น้อง อุ้ยเบิ่งครับ วานนี้ผมบอมเตได้สิบสองตัวครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาที่เขามารับชมคลิปช่องบอมเตบ้านทุ่งต่างๆครับผม วันนี้บอมเตกับจิพาพี่น้องมาตึกแหครับผม นี่ก็มาก็น้องอุ้มของเราครับผม
สวัสดีจ้าน้องอุ้มจับกล่องเนาะ
วันนี้พิกัดไม้กับ อยู่หน้าพ่อใหญ่แหล้วครับผมวันนี้มาหาพ่อใหญ่เนาะ ก็เลย ว่าจิมาตึกแหครับผม หมองมาตึกแหกับบ้านสังหอมตำบลนาคาอำเภอพุทธดิตจังหวัดอุบลราชธานีครับผม นี่ครับ ผมเตกระเดงแหมาสองพื้นครับผม นี่ครับ พี่น้องสาก็อยู่ทั้งลมหมดแล้วครับ กำลังสูบน้ำออกครับน้ำเลิกโผดครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ก็ไปลงไปชมน้ำบอมเตเลยครับบอมเตสิส่งสิมานทำได้ครับ ไปครับผม
นี่จ้ะไปเบิ่งนำกันเนาะ แม่ใหญ่แม่ใหญ่ก็เริ่มมาแล้วเนาะจ้ะ บ่เต็งกระตก ตกน้ำอืมจ้ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งสภาพสาเนาะ อืมจ้ะ นี่เนาะ อืมจ้ะ ก่อนที่หว่านแหบอมเตก็สิลง หือบัวก่อนจ้ะ อืมจ้ะ
ขนมกินเบิดภายในพริบตา
หน้าเพิ่นว่าน้ำตื้นๆเนาะเพิ่นก็สิลงหือบัวก่อนจ้ะบอมเตลงได้แล้วบ่ อืมจ้ะ ก่อนเราสิหว่านแหก็ หือสาก่อนเนาะจ้ะหือบัว มารอรับชมกันว่าสิโชคสิหมานส่ำใดเนาะ นี่จ้ะ กำลังใจ
น้ำรักน้ำเลิกแค่ครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็หื้อบัวขึ้นเบิดเลยเนาะจ้ะ ถ้าไปรับ ชมว่าสิหมุสิโชคสิหมานบ่ มาจ้ะ เข้าขั้นหว่านเลยเนาะ มาลุ้นกันว่าสิได้ปลาบ่ สิหมานบ่บอมเตก็จะหว่านเลยเนาะจ้ะ เออ
ไหนเฮียมันทำแฟน
เป็นบรรยากาศเนาะจ้ะบรรยากาศหว่านแห ม่วนจ้ะ หอนน้ำ มาแล้วจ้าตัวนึง อุ้ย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 พี่น้องพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง พี่น้อง นี่จ้านี่จ้า มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าบู๊ยพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาหันกับมันเลยเนาะจ้าเนาะถ้าช่วงนี้มันจะโซสมันอีกบ่จ้า ม่วนจ้ะ ตึกแฮเนาะ พี่น้อง บื้อ ป้าพี่น้อง มาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้ว
ต่อมาอันเมา
จ้ะ ปลาคอเนาะ อุ้ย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 
กระสร้างไว้กระสร้างกระไดไว้กระสร้างกระไดไว้
ปลาคอใหญ่เนาะ โอ้ยพี่น้องพี่น้อง อันนี้ของแท้ของแท้ เฮ้ย แปะสะนี่แสบแห้งจ้า เอาซ้ำ มึงจ้ะบอมเตสิมานบอ ใช่ล่ะ
วานล้างข่อยบ่ ข่อยว่านแล้วบ่หมอวานลูก
ใช่ล่ะบอมเตใช่ล่ะ เฮ้ยบอมเตก็ได้คือกันจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง หนูแปะซากับแสบอยู่เด้อบื้อพี่น้อง มาแล้วจ้ามาอีกแล้วมาอีกแล้ว ได้ปลาดุกอีกแล้วจ้า ตัวพอกินเนาะ อร่อยเหมือนเดิม เฮ้ยพี่น้องอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วบุ้ย
ข้างแท้ข้างแท้
ของแท้จ้าของแท้
ข้างแท้แท้ว่า
ปลาดุกหน่อยเนาะพอได้ลุ้นอยู่จ้า นี่จ้า นี่จ้า เกือบปลาซุ่มปลาหน่อยเนาะ เกือบปลาหน่อยแห้งแล้วพี่น้อง
มาได้ก็ถึกมาได้ก็ถึกเว้ย
ต้มนี่ก็แซ่บจ้ะหวานขนาด เบิ่งจ้ะบอมเตที่บ้านเลยเนาะ ไปลุ้นกับบอมเตเลยจ้า <laughs> หางุมแหเนาะ
ที่วันบ่ได้เว้ย
นี่จ้ะ บรรยากาศเนาะ ม่วนแห้งพี่น้อง ม่วนขนาดจ้ะ ทั้งม่วนทั้งแดด นี่จ้ะ
ไม่บอก ลูกต้องฟังเลย ลูกต้องฟังเลย ส่วนขนาด
พี่น้องสิมันบ่เนาะมาลุ้นกันจ้า
รู้เว้ย
มีแต่ปลาดุกเนาะปลาดุกหน่อย
ถ้าอะไรลูกเข้าคืนได้เลยบอกหนุ่มเลย
นี่จ้ะ
ก็รู้ไม่ต้องดูหน่อยต้องมาดูไง
บรรยากาศนะลมขนาดพี่น้องเอ้ยไงเพิ่นก็จะว่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ
นั่นอีหยังขนาดบางแห่ง
นั่น
แท้บ่ ว่าบ่แม่นดอก
เอาขึ้นเลย ไม่ว่างซื่อ
นี่ก็ได้มาแล้วจ้ะ ลูกน้อยเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง มีทั้งหอย มีปลาดุก
ไอ้ทอนมาเอาปลาดิ
ปลาคอปลาปากพี่น้อง นี่ เป็นไงเพิ่นก็ได้เลยเนาะ
เออ
ปลาดุกหน่อยจ้า ได้เลยจ้าปลาดุก ปลาดุกหลายเนาะตานี่ ปลาดุกหลายจ้ะตานี่
อู้คือสามตัวบ้านมาไปละ
นี่จ้ะ
บ่กูกินมันเป็น
บ่กูที่บ้านนี่
อู้สามตัวไปจ้ะ
นี่จ้ะ มาลุ้นกันจะปลาคอหรือปลาดุกเนาะ นี่พี่น้อง เราเดี๋ยวจ้าได้อีกแล้ว ไปลุ้นกับบอมเตจ้ะบอมเตได้ปลายังเนาะปลาดุกบ่
เข็ง
ปลาดุก
ปลาดุกเต็มเลยคุณน่ะ
ต้องมักบ่
นี่จ้ะปลาดุก
ข้าวนึงแล้วก็ตุ่ม สามสี่ตัว
ไผสิบดซอยบัดนี้ จ้ะปลาดุกเนาะก็บอมเตะเบิ่งจักโตบอมเตะ
สามตัวครับพี่น้อง
อ่าพี่น้องสามโตเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นก็ได้ปลาเนาะโซ่แน่พ่อใหญ่ อุ้ยจ้ะ เป็นรอลุ้นกันเนาะจ้ะเนาะ
โอ้ย
มันเลิกเว้ย
บ่อนบ่อนใช้ข้างก็
ปลาดุกหรือปลาคอเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะบอมเตะได้บ่ นี่จ้ะปื้อพี่น้องป้าพี่น้องพี่น้องพี่น้องบอมเตะเนาะพี่น้องบอมเตะมาแล้วจ้ะ นี่จ้ะ
ปลาไหลอยู่พี่น้อง
บื้อพี่น้อง นี่จ้ะบอมเตะกับมันคือกันจ้า นี่จ้ะ
อู้
ป้าพี่น้อง
ใหญ่ครับผม
แปะสะ
ใหญ่กับแกน
แปะสะแปะสะ
ครับ
เกือบซ้ำขาบอมเตะเนาะ
ไปครับพี่น้อง
พี่น้องไปจ้ะ
ครับผม
พี่น้องบอมเตะมานปลาดุกแล้วจ้า
ว่านี่หมานปลาดุกแห่ง
กินกับหมูเบิด
เป็นสิบเว้ย
โอ้
นี่จ้ะ ไปจ้ะรอชมกันเนาะ แกะออกวุ้บอมเตะก็ได้ปลาดุกเนาะจ้ะเนาะ
อุ้ยบังครับพี่น้อง
จักโตบอมเตะจักโต
นับบุถวนครับ
เบ้ย
คุณนะครับพี่น้อง อุ้ย
คักแห้งพี่น้องคักแห้ง
บอมเตะตุ่มมาเลยครับผม
คักแห้งจ้า หมานแห้งจ้าหมานแห้ง
กดแล้วได้เจียวให้พี่น้องมึงครับผม
ไปหาเบิ่งตอนปนเนาะจ้ะเนาะ ไปจ้า
เอาครับพี่น้อง อุ้ยเบิ่งครับ บานนี้ผมบอมเตได้สิบสองตัวครับผม ปลาดุกมีแต่เมย์ใหญ่ครับผม เบิ่งครับ ปีกนี่มันจวดๆเด้อพี่น้องเอ้ย บาทเดียวครับผม ตานซ้อนแห้งครับผมพี่น้อง ไปครับพี่น้องไปลุ้นกันต่อไปครับผม เอาครับพี่น้อง ตอนนี้บอมเตก็ขึ้นแล้วครับผม เสร็จไปกินเขาครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วครับผม เดี๋ยวไปหาเห็นหน้ากินกินเขาเนาะ ไปครับผม เอาครับพี่น้อง ได้แล้วครับผม
นี่เนี่ยโอ้ แค่ไปเมียงนี่แต่ป่า โอ้
ปลาคอใหญ่ครับผมนี่ ได้แต่ผู้เดียวครับผม มื้อนี้ มันแต่ผู้เดียวเนาะมื้อนี้
บ่ได้เว้ย
เอาเห็นบ่ได้ <laughs> ไปครับพี่น้องไปลุ้นน้ำเพิ่นกันครับผมว่าตัวใหญ่ส่ำใดครับ เอาครับพี่น้อง ปลาดปลาคอใหญ่
แต่ว่าแฮ่ไปเมียงมีปลาอยู่เด้อ
คุณครับ ปลาคอปลาดุกครับผม คุณตัวหนึ่ง อุ้ย บาทเดียวเด้อพี่น้อง ไปครับผม เอาครับพี่น้อง วันนี้ก็ได้เมนูลาบปลาครับผม ลาบปลาตะเพียนใหญ่ครับผม นี่ครับ เชฟมันก็เฮ็ดอยู่เนาะ ไปครับไปเบิ่งปลาคอใหญ่ครับผมนี่ครับพี่น้อง ต้มปลาคอใหญ่ครับ เฮ้ยมื้อนี้มานปลาคอใหญ่สามสี่ตัวครับผม นี่ครับแม่ครัวมันก็เฮ็ดอยู่เนาะ ไปครับผม นี่ครับพี่น้องผลงานของเรามื้อนี้ครับผม อุ้ย ต้มถังใหญ่ครับผมถังถังใหญ่เด้อพี่น้อง ปลามีตุ้มงามครับผมปลาดุกปลาคอครับผม นี่ครับปลาเค็งใส่ใหญ่ครับผม มื้อนี้ก็ถือว่าหมานครับผมพี่น้อง คนตึกเพิ่นก็ตึกอยู่พุ่นเนาะบอมเตกขึ้นมาก่อนครับผม มาเฮ็ดแนวกินครับ ไปครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง ได้เวลากินข้าวแล้วครับผม
นี่ให้มันสวยยังไงเนาะ
บรรยากาศตอนกินข้าวครับผม
เอาผักไปให้
นี่ครับ
ผัก
ใช่ละพ่อแม่
ญาติพี่น้องหลายๆครับผมม่วนครับผมพี่น้อง ตึกแห
ใส่ตักหมดแดง
อยู่ยังอยู่ยัง
ที่ละ
ต้มปลาก้อยปลาครับผมพี่น้อง
มีบ่อย่าง
บรรยากาศ สนุกสนานครับ
คันกลัวแห้งตัวแม่
กลางไฮ่กลางหน้ากลางทงครับผม
กลัวแห้งตัวแม่เลย
นี่ครับผมบรรยากาศเนาะ
โอ้ย
บรรยากาศตรงไฮ่ตรงหน้าแล้วครับวันนี้ ไปครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง ตอนนี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เป็นก็พากัน แบ่งปลากันครับผม ไปกินบานเนาะ ผู้ละนิดละหน่อยพอได้กินแล้วครับผมพี่น้อง ยังไงก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บอมเตในเด้อครับผม ก็ไปลุ้นกันว่าคลิปหน้าบอมเตสิไปไสครับผมส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แล้วครับผมสวัสดีครับผม
ที่พี่ พี่พ่อให้มันเสียเมื่อไหร่